สวัสดีค่ะพบกับช่องไทบ้าน บันเทิงโชว์มื้อนี้ก็สิมาโซ่ อย่าง ปลาหมึกย่างค่ะ ซีฟู้ดซีฟู้ดเนาะได้มาจากทุ่งนานวลค่ะ อยู่อีสานเราก็กินปลาหมึกตัวใหญ่คือกันเด้อ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซีฟู้ดซีฟู้ดค่ะ ซีฟู้ดขี่รถมอไซค์ลัดทงหน้าผู้ได้ค่ะเขาไปทงหน้าไปหาแมงจิ้งหรีดกันนี่ไปทงหน้าหาปลาหมึกค่ะท่านผู้ชม มากินด้วยกันนะคะไม่รอแล้วนะคะ กินแล้วค่ะ เบิ่งไหนลองชิมอันนั้นน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่นตีนี่แซ่บบ่ อืม อร่อย อืม มามาค่ะกินด้วยกันมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ปลาหมึกตัวบักใหญ่หนึ่ง พอคั่วมันก็สิหั่นให้เลยค่ะ อืมอืม อืม อืม อร่อยมากค่ะ หลังฝนตกออกไปทุ่งนาไปหาปลาหมึกค่ะ ไปหาปลาหมึกตามทงหน้า ได้ปลาหมึกมาตัวบักใหญ่หนึ่งเอามาลวกนะ <laughs> เขามีจะไปหากบหาเขียด สองพันยี่สิบ ฝนตกพายุเข้าออกไปทุ่งนาไปได้ปลาหมึกมาตัวบักใหญ่หนึ่ง นะ มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินนำกันค่ะ เนี่ย ฝนตกไปทุ่งนาได้ปลาหมึกมาตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ จากทุ่งนานวลค่ะ ปลาหมึกใหญ่แห้ง น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ เลิศ เขาไม่จะไปหาปลาขอนหาอีหวก ไปนี่ละว่าไปพอปลาหมึกตัวบักใหญ่หนึ่งท่านผู้ชม <laughs> อืม อืม ลมแห้งค่ะ ลมแรงมากเลยเนี่ย ผลกระทบของพายุ ทางอื่นน้ำท่วมเบิดเนาะ เว้นแต่แถวหมู่บ้านข่อยเนี่ยอำเภอห้วยทับทันศรีสะเกษ กระปิดกระปอยฝนไม่ตก แต่ก็เพาะได้น้ำอยู่ เพราะหญ้าหญ้าหญ้าได้เขียวว่าซั่น พอได้หญ้าได้เลี้ยงงัว อืม น้ำครับ กินไปก็แนมลูกค้าไปด้วยค่ะ เพื่อกำลังอร่อยลูกค้าจะมาตัดผม ได้ปลาหมึกจากทงนาก็เลยมาอวดท่านผู้ชม วันฝนตกต้นสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ห้วยทับทันศรีสะเกษ <laughs> อืม มาเด้อค่ะ อืม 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 อยากไปยื่นปิ่งย่างอยู่ในกลางสวนทุ่งนาคาเฟ่เลยนะคะ วันนี้บรรยากาศใดแห้งหลาย แต่อ้ายเขา เพราะมันจะเป็นเวลาทานข้าวของข้าราชการเนาะ เราอยู่บ้านเฮาก็สิฮู้ในช่วงเวลาข้าราชการ ใกล้สิบสอง ใกล้เที่ยงสิ ไปสิกะไปยื่นถ่ายอ้าย อาจารย์ <laughs> เราต้องไปก่อน รู้เวลาแล้วค่ะ เราวิเคราะห์ค่ะ ขอบคุณระบบขนส่ง ขอบคุณยุคสมัย ขอบคุณแนวความคิดของเด็กรุ่นใหม่ ดูซิแปลงทุ่งนาให้เป็นทุ่งนาคาเฟ่ ในพื้นที่หนึ่งไร่ จากที่ทำผลผลิตไม่ค่อยจะได้ผล กลายเป็นไรนาสวนผสม พร้อมทุ่งนาคาเฟ่ค่ะ มาเยี่ยมมาชมกันเด้อ ทุ่งนานวลค่ะ แอททุ่งนานวล อำเภอห้วยทับทัน ศรีสะเกษค่ะ ถ่าจะฝน ถ่าจะฝน บ่เฮ็ดมันก็บ่ได้ผลดอก เป็นแนวความคิดเนาะ เด็กรุ่นใหม่นะ ก็ชวนพ่อแม่ แบ่งนาจากไร่สองไร่เด้อ พาเฮ็ด คนบ่มีนาบ่มีไร่คือข่อยนี่ความคิด <laughs> ไม่ไกลมาก พวกเขามีนามีไร่เขาไม่ทำกันนะ แต่ก็แอบฝันนิดๆนะคะ จากไร่สองไร่เนาะเป็นของเจ้าของ โจกดินขึ้นนิดคู่ไง ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะ ดอกไม้ก็ปลูกค่ะเพราะชอบดอกไม้ค่ะ ปลูกดอกไม้ที่กินได้ค่ะ ป้าก็เลี้ยงเป็นเด้อกระเทยก็เลี้ยงป้าเป็นเด้อ <laughs> อืม อืม ปลาหมึกย่างค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด ปกติก็จะไปนั่งกิน ในร้านเนาะ ไปนั่งกินที่ชายหาดเงี้ยช่วงนี้ก็รักษาระยะห่างทางสังคมนะคะ อีตุ่มกันหลาย เพื่อนบ้านเราเงี้ย ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ยอดพุ่งเอาพุ่งเอานะคะ ตอนนี้เด้อ กึดกึดกึดนะคะ ตอนไปอยู่ภูเก็ตป่าตองนะคะ กลางคืนเพื่อนเขาเอามองไปใส่กันนะคะ แล้วก็ไปไต่ปลาหมึก เขาหมุนจะหา ไปจอบเบิงกับเขา อยากเห็น เขาเก่งค่ะ เขาไปตกปลาหมึกก็ได้ ไปใส่มองเอาป้าอีหยังไงป้าทะเลกลางคืนนะคะ เหมือนแถวบ้านเฮาเลยเนาะ มีหน้าเขาถึงบอก คนอีสานบ้านเฮาไปอยู่เมืองใดก็บ่อดตาย หูจังหากินแหม แล้วก็เพลี้ยทะเลนะบางคนก็ไปขุด ไปขุดทรายนะคะ มันจะได้เพลี้ยทะเลเนาะ เราไปใส่ในขวดน้ำ ไปหาแถวหน้าหาดป่าตอง กระตะกระรนนะคะ กระตะน้อยก็ไป หมาความหลังนะ อายุเยอะจะพูดเรื่องความหลัง ได้มาก็เอามาอบซอสค่ะ อร่อย ค่ะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ความหลัง บางวันก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์แถวขอบขอบสนามบินนะคะ ไปดูเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลง แถวหน้าหาดใกล้ๆสนามบินเนาะ ใกล้สนามบิน ภูเก็ต กินปลาหมึกแล้วมันทำให้ตึกคิดถึงอ่ะท่านผู้ชม <laughs> เสียงแบบเต้าแหล่แหละ อืม มันก็มีช่วงเวลาเล็กๆของเรา เบิ่งเครื่องบินขึ้น เครื่องบินลง ข้ามหัวไปเลยค่ะ ไปเดินหน้าหาดดูปลาการ์ตูนตอนน้ำมันลง หาดในทอน อืม อีกุยหลายหลายท่านพี่น้อง ฝนที่ตกแห้งเขาว่า หรือฝนตกแห้งเขาว่าอีกุยมันหลายเนี่ย เป็นฝูงเลยค่ะ อีกุยก็คือแมงปอค่ะท่านผู้ชมเนาะ แมงปอเนี่ย อีกุย อืม อืม <laughs> Capture Welcome to อีสานไทยแลนด์ค่ะ ศรีสะเกษ ซิตี้ นั่งรถไฟมาเที่ยวเด้อได้อรรถรสนะคะ ตู้นอนมาเลยค่ะ ตีห้าจอดในเมือง ศรีเกษค่ะ อีสานวัฒนา จองรถเช่ารถเช่าก็มีนะคะ รถเช่ารถเก๋ง ขับชมเมืองชมจังหวัดเด้อ ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วนะคะ จะไปเขาพระวิหารผาหมออีแดง ชมสวนทุเรียน ภูเขาไฟ ร้านกาแฟอร่อยๆนะคะ กาแฟสยามเนาะ ขอเอ่ยชื่อนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ใครจะมาศึกษา การเดินทางเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ วัดเยอะแยะเลย อาหารเลิศรสอาหารพื้นบ้าน ชมวัฒนธรรม สวยเขมรลาวเยอค่ะ ของฝากผ้าไหมงามค่ะ กระเทียมหอม ข้าวหอมมะลิค่ะ กระเทยสวยค่ะ <coughs> มาเบิงเกท่อหูค่ะ เกค่ะ เก้เก้เก้ ผู้บ่าวเก้ท่อหู ท่อหูตำหูแล้วก็ ทำใบสี หรือจะไปดูผู้บ่าว เกตีวอลเลย์บอลก็มีค่ะ สรรหาเองเด้อ <laughs> ตอนเย็นก็ไปขี่จักรยาน เกาะกลางน้ำอ่ะ เขาไปเล่นหลายหลาย ไม่ใช่ไปเล่นไม้นะคะ ไปออกกำลังกาย <laughs> ข้างนอกนี่ก็พอเดี๋ยวไปเลาะใกล้แล้วค่ะคุณผู้ชม มีมอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy ไอ สิบสอง คันเดียวค่ะ ก็ไปทั่วนะคะ แต่ช่วงนี้เขาทำถนนใหม่เนาะ เป็นถนนคอนกรีต ถนนลาดยางอย่างดี ถนนเฉลิมพระเกียรติ เพื่อให้เขตแถวๆเนี้ยไปมาช่วงคล่องค่ะ คนออกรถเยอะ จะได้ขี่รถสวยๆ อืม อิหยัง <laughs> อืม แอป แอปดูข่าวสารเมืองศรี ดูพ่อสังเขปพ่อ เรื่องปวดหัวมีเยอะค่ะ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ อืม เยี่ยมมากค่ะ อร่อย อร่อยมากค่ะ อยากมีผัวฝรั่งแต่ว่าฝรั่งบ่เป็น ขนาดพูดไทยเป็นยังไม่ได้ผัวไทยเลย มีผู้ใดอ้าวขี้ไล่ คนขี้ลาย อืมผู้ใดอ้าว ก็อยู่ของเราไปนี่แหละเนาะ อืมหมดแล้วครับผู้ชม อืม น้ำจิ้มเหลือในนี่ เก็บไว้กินต่อค่ะท่านผู้ชม วันนี้ไทบ้านบันเทิงโชว์ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ช่วงนี้ฝนตก พายุเข้าก็ดูแลรักษาสุขภาพ ฝนตกอย่านอนหลับเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวน้ำมา น้ำเป่าน้ำปลา เบิ่งเจ้าของน้ำแน่เด้อค่ะเด้อ ฝากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะท่านผู้ชม วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ